ตอนตอนกลับตามาส่งหนูคืน
และ ใช่ เพราะว่าเราก็ส่งกันไปส่งกันมามัน
สวัสดีครับผม บ่าวตอยหรือกกอกครับ
มันเป็นอะไรล่ะบัดนี้
อยากขับอ่ะ
อ่ะอยากขับก็
ไม่ตอนนี้
อยากขับตา
ไม่ได้
ตา
โอ้
อยากขับ
นะซ้อนท้ายนี่
รถได้รถสวย
เออ
ตาอยากอยากขับ
ถามถาม อีกสามนาทีอีกสามนาที
อ่ะอีกสามนาทีเอา
อืม
อืมสามนาทีนะ
ลุงจิมมี่ถาม
ไม่ถาม
ถามถามถาม
อ่ะหนูจะถามอะไรหนูไม่มีอะไรจะถาม
อืม
อืม
หนูจะขับรถตา
กระซิบกระซิบเลยกระซิบเลย
ตกลง
เออเลิกเลย
ตกลงสี่ประตูหนึ่งคัน
กระซิบเลยกระซิบเลย
หรือรถตู้
อืมหนึ่งรถตู้
เออหนึ่งรถตู้โอ้เอารถตู้
ว้าวออกรถตู้หรือออกสี่ประตู
อือหือเอารถตู้เลย
ยังไม่รู้ยังไม่รู้เลย
เอา
เย็นนี้มาชัวร์
อือหือ
ใช่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ป้าย
รู้ว่ารู้ว่าเอารถแค่นั้นแหละ
ป้ายแดง ป้ายแดง
โอ
อ
อื้
ื
อื
มรู้ว่าเอารถ
ม
ม
ออกไปแล้ว
ป้ายแดงเลยอือหือ
ป้ายแดงเลยนะคะ ตาดีใจไหม
เอา
เออดีใจ
ดีใจเพราะ
อืม
เออเพราะ
เอาของลูกเนาะ
เขาเขามีลูกเขามีรถสิเขามีรถใหม่สิ
อือหือ
จ้า
อืม ถ้าเขามีเมียใหม่เนี่ยไม่ดีใจเท่าไหร่
อ้าว
เอ้าเฮ้ยเอาแล้วเจอ
ถ้ามีถ้ามีรถใหม่ดีใจ
เอาเอาเอา
เจอแล้วเจอแล้ว
ตาไม่เอาไม่เอา
พูดอะไร
แอดแอ
ถ้ามี
ไม่เอา
นเจอ
เมียใหม่ไม่
ตาไม่
แล้ว
ไม่ไม่ดีใจใช่ไหม
เอาไม่สนับสนุนมันบาป
อือหือ
นั่นแหละ
มันบาปมัน
อืม
นั่นแหละนั่นแหละถึงไม่ดีใจนะ
บาปกรรม ใช่ใช่
อืม
ถ้าออกรถใหม่ดีใจ
ไม่
อืม
อย่าซ้ำคำเก่าเด้อ
อ้าว
อย่าซ้ำคำเก่า
ไปจะกลับบ้านแล้วนี่
เอา
เอากลับแล้ว
ยัง อีกสองนาที
ยัง
อีกสองนาที
อีกสองนาที
โอ้
อืม
จะมีเซอร์ไพรส์เลยอีกสองนาทีมี
พอแล้ว
อืม
เซอร์ไพรส์เลย
พอแล้ว
มีเซอร์ไพรส์อีกป้ายแดง
เออ
พอแล้ว
เอาถามถาม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หนูไม่รู้จะถามอะไร
ฮะถาม
พอแล้วเด็ก
เอา
อ่ะบ่าวต๋
ไปแล้ว
ตอนเย็น
อยถาม
เออทำอะไรอีกเนาะ
เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
เออ
ตา
จะไปไหนจะ
เออ
เออ
ขับ
ไปแล้วนี่
ตอนเย็นมีอะไรกินเอา
อ่ะหนูก็ไม่ได้ถ่าย
ไม่หนูไม่ถ่ายหนูจะขับไง
ตอนเย็นมีอะไร
เอ
อ้าว
หนูรอ
แอนจะ
า
ขับ
ขับรถตาชาญแล้วตอนนี้นะ
ไม่ถ่าย
รอจะขับรถตาชาญแล้วเห็น
อยากขับแล้ว
แล้วนี่ขับที่หน่อยจะขับ
เห็นนิ่มดีรถตาชาญนิ่มดี
ตาลงก่อน
เอา
อื
เอาเอาเอาแล้ว
ม นิ่มก็นิ่มเอ
บิดเลย้
ยเขาอยากขับแล้วแอดแอนอยาก
ไปบิดไปเลย
ไปเลย
ขับแล้วนะครับผมนิ่มก็นิ่ม
ระวังนะรถนะ
เออ
อื
น้ำมันถอยหลัง
ม
อ้าวแล้วมันติดไหมเนี่ย
เปิดกุญแจเออเปิดแล้วเปิดกุญแจเลย
เปิด
อ่านบิดไปเลย
ไม่มันต้องใช้รีโมทไหมเอา
ไม่ไม่ต้องใช้รีโมทบิดไปเลย
เอาแล้วพ่อแม่น้องเอาแล้วเอาแล้ว
เอา
บิดแรงนะไม่เคยนะ
อือหือ ไปแล้วพ่อแม่น้องไปแล้วไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ขับกลับสุรินทร์ไปเลย
เออ
โอ้นี่ถ้าไปสุรินทร์ก็ไปได้นะ
อือหือไปแล้วพ่อแม่พี่น้องไปแล้ว
ไปได้แล้วต้องชาร์จไปตลอด ไปแล้วตา
อือหือนิ่มๆเลย เขาชอบมันเงียบ
อะไรอยู่หลังคารถโอ้ย
แต่ขับแล้วนิ่มใช่ไหมคะตาขับแล้วนิ่มสบายมากเลยเนาะไม่ไม่เหนื่อยใช่ไหมตา
ไปไกลเลยพ่อแม่พี่น้องไปไกลเลย
แต่ต้องชาร์จกี่ชั่วโมงคะตาชาร์จนานไหมคะ
มาแล้วพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเขาชอบขับรถนิ่มมาแอดแอน
รถขึ้นเลย มันก็สิคือไฟไต่กบเหมือนเนาะตาเนาะ
เบรกหน่อยเบรกหน่อย
อือ
เบรกหน่อยเบรกหน่อย
สาว
หือ
ตาบอก
สุรินทร์เอารถตาไปแล้ว
เอาสาวสุรินทร์เอารถตาไปแล้วเอาสาวสุรินทร์เนี่ย
สาวสุรินทร์เอา
ขอบคุณค่ะ
เอา
อือ
รถตาไป
เอาเอาเอาเกียร์
ขอบคุณ
แล้ว
หือ
ว่างหรือบ่
โบต้องว่างดับเครื่องแล้วครับพ่อ
ดับเครื่องกับพ่อเอาแล้วนะครับอืม
ขอบคุณค่ะ คุณตา
อยาก
ครับ
สนุก
อยากขับรถนิ่มแล้ว
เออเนาะ
สนุก
อืม
เนาะ
ชอบ
พอซื้ออยู่เนาะมันกี่หมื่นคะ
ชอบเลยอ่ะ
อืม
ถามตาดิกี่หมื่นครับ
น่าจะมีสักคันหนึ่งเนาะ
ตากี่หมื่นคะตากี่หมื่นคะคันนี้กี่หมื่น
นะ
คันนี้กี่หมื่น
ได้ยินเอฟ ซี เขาว่าสองหมื่น
สองหมื่นใช่ไหมคะ
อืม
อืม
หมื่นเจ็ดแต่ แต่สามพันนั้นค่าส่ง
แบบเข้าคนส่งสาม
เป็นสองหมื่น
อ๋อ
พัน
โอ
อือหือ้
ค่ะ
ตอนนี้ผมมีอยู่สามพันผมขาดอยู่สองหมื่น
เอา
ผมก็ซื้อไม่ได้แล้ว
ไหน ไหนดูหน้าดู
อือหือ
ตาตา
หน้าลุง
ลุงจิมมี่ครับผม
อ่านคอมเมนต์หน่อยนี่ อ่านหน่อย
ไม่ไม่อ่าน
เอฟ ซี เขาบอกอะไรนี่ไม่อ่านเลย
ไม่อ่าน
เอา
ฮะ
นี่มันก็จังมันเถอะจังมันเถอะเออจังมันเถอะ
นี่ ช่างมัน ว่าแบบเท่เลย
จังมันเถอะ
โอ้นี่เขาเรียกว่าไอเดียนะไอเดีย
นี่นะ นี่นะคะไม้เซลฟี่ของตาตาชาญนะคะ
เออดัดแปลง
ยาง
นี่นะคะ
ใส่เลยนะครับ
ยางยางยาง
มีทั้งหนังยางนะคะ
ดัดแปลงใส่เลย
เอ
ตกลงนะครับ
ไหน
อนั่นแหละ
ตาชาญบอกว่า
เชือกฟางหายไปไหนแล้วตา
ตัดออกแล้วเมื่อเช้า
อ่า
ตัดออกแล้ว
เรื่องจริงนะครับ
อือ
นะคะ
ป้าแตน
หือ
ครับ
นี่นะคะ
จะเอารถมาจริงๆนะครับอ่า
นี่ไอเดียของตาชาญนะคะ
ได้รถใหม่ไม่ว่าแต่อย่าอย่าอย่าเอา จุดๆใหม่ โอเคครั
อืม
<laughs> อย่าพูดได้ลูกจิมมี่ไว้กลับกันเด้อ
บคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยว
โอเค
ผม
พอแล้ว
อืม
ตา
เอา
อะไรอีก
พอพอแล้ว
ไหมผมเลยเจ้าโต
อะไร
เจ้าโต
อะไร
ครับผมพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่าวเตยก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมพ่อแม่พี่น้อง อ่า